สวัสดีครับ พีเพ นะครับผมวันนี้ พีเพ จะมาสอนวิธีการอัปเดตตัว Xiaomi Hyper โอ เอส นะครับผมเป็นเวอร์ชันสอง กับเจ้าตัว Xiaomi Redmi Pad SE หน้าจอสิบนิ้ว สามารถใช้วิธีการนี้กับตัว Redmi Pad Pro Pad SE แปดจุดเจ็ด นิ้ว หรือว่าแท็บเล็ตของ Xiaomi ทุกรุ่นสามารถใช้วิธีการแบบนี้เพราะว่า ยู ไอ แบบเดียวกันนะครับ พี่ผมจะสอนการอัปเดตจากตัว Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันหนึ่ง ไป Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันสอง กับเจ้าตัวนี่ครับ Pad SE เนาะ อย่างแรกผมพี่ผมจะทำการเคลียร์แอปพลิเคชันให้ดูก่อนว่าขั้นตอนแรกในการอัปเดตเป็นอย่างไร อีกครั้งนะครับผม พี่ซื้อมากับตัวนี้งบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยว่าสเปคกับราคาให้มาจัดเต็มจริง พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อแท็บเล็ตของเจ้าตัว Xiaomi หรือว่า Redmi Pad SE แปดจุดเจ็ด หรือว่า สิบเอ็ด นิ้ว หรือว่า Xiaomi Pad หก ใต้คลิปนี้ให้กับโปรโมชั่นล่าสุด ส่วนตัวพี่ซื้อมาช่วงโปรโมชั่น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าคุ้มบางครั้งนะครับผมตอนนี้ราคาอาจจะขึ้นไปมัน ห้าพัน หกพัน เพื่อนๆลองกดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ครับ วันนี้พี่จะมาสอนที่การอัปเดตเนาะ จากเดิมพี่ใช้ตัว Android สิบสี่ ก็ถือว่าใช้งานได้โคตรดี ตัวที่ผมเปิดตัวมาแล้วนะ แต่ Xiaomi ใส่ใจในการอัปเดตมาก ตัวนี้อัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า ได้แล้ว เดี๋ยวผมไปที่ในการตั้งค่าครับ แบบนี้เลย เชื่อมต่อ Wi-Fi นะผมไว้ เพราะบางรุ่นอาจจะมีการอัปเดตที่ช้า หรือว่าการอัปเดตยังไม่ขึ้น มันอยู่ที่การจัดอันดับคิวของตัว Xiaomi เนาะ อันนี้พี่ซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ซื้อมาเองนะครับผมตัวนี้รีวิวเองผมมาดูว่ามันจะเป็นไงบ้างเนาะ ปึ๊บ แบบนี้ผม นี่ครับ จะเขียนเมนูว่านี่ครับ เกี่ยวกับแท็บเล็ตครับ กดเข้าไปผมแนะนำว่าให้ชาร์จแบตให้เยอะๆไว้ครับ เพราะว่าบางทีการอัปเดตอย่าปล่อยให้แบตมันลดเยอะครับผมแนะนำว่าให้เสียบสายชาร์จไว้ผมระหว่างอัปเดตนะครับ นี่ครับผม มันเขียนว่าอัปเดตครับ กดอัปเดตครับ นี่ครับพอผมเรียนรู้สิ่งใหม่ครับ ก็คือการบอกว่าเฮ้ยหลังจากอัปเดตแล้วมันจะเป็นไงบ้าง มันมี เอ ไอ ในการจัดคอลเลกชันของรูปภาพหรือว่าคลังภาพของเรานะครับ ตัวนี้ผมเปิดทินรูปแบบใหม่ เปิดทินเดสก์ท็อปใหม่ นาฬิกาโฉมใหม่อย่างเงี้ยครับผม หรือว่าการเคลื่อนไหวอัปเกรดให้มันตอบสนอง มีความราบรื่น หรือว่ามีความรู้สึก มีความเสถียรผม จากเดิมเนาะ พีเคอัปเดตในตัว Xiaomi Redmi Pad นะครับผม เอส อี แปดจุดเจ็ด นิ้ว อัปเดตแล้วรู้สึกว่า ROM มันดีขึ้น มันใช้งานได้ดีขึ้นครับ มาดูว่าหลังจากเราอ่านเสร็จแล้วว่าเป็นไงบ้าง แล้วก็กดอัปเดตครับ ความจุของนี้ก็คือ สี่จุดสี่ จิกนะครับ ผมก็คือประมาณ สี่ จิกเนาะ เดี๋ยวผมแนะนำว่าให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ห้า นะครับ จะมีความดาวน์โหลดข้อมูลที่รวดเร็วทันใจครับ นี่ครับ ก็กำลังดาวน์โหลดนะครับ ผมตัวนี้นะ นี่ครับ ถือว่าไม่ได้ยากมากมายเลยผมในการอัปเดตซอฟต์แวร์ เราก็รอประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีครับ ในการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์แล้วตัวเครื่องก็จะทำการอัปเดตนะครับผมซอฟต์แวร์เนาะนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่พีผมเคยใช้งานมากับตัว Redmi Pad Pro หรือว่าตัว Redmi Pad เอส อี หรือว่า Xiaomi Pad รุ่นที่เป็น Android สิบห้า ถือว่าตัวนี้อัปเดตแล้วมันมีความเสถียรจริงครับแน่นอนว่าให้อัปเดตเพราะความปลอดภัยแล้วก็การใช้งานที่ประสิทธิเต็มประสิทธิภาพของตัวแท็บเล็ตนะครับ นี่ อันนี้คือ body ผมพี่ก็ใช้งานมาบอกเลยว่า work จริงครับ พี่ผมจะขอทำการอัปเดตก่อนนะครับผม หลังจากเราดาวน์โหลดข้อมูลเสร็จครับ ตัวเครื่องก็ทำการ reboot เพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์ครับ บอกเลยว่า ยู ไอ รู้สึกว่ามันจะมีความมินิมอลเพิ่มขึ้น และจะมีความลื่นไหลดีจริงครับ ซึ่งพีทำการใช้งานตัวนี้มาประมาณหนึ่งหลังจากพีอัปเดตมา รู้สึกว่ามัน work มากครับ ยู ไอ friendly กับผู้ใช้จริงครับผมตัวนี้ ซึ่งในการทัชในการปรับ บอกเลยว่าตัวนี้ touch คือดีจริงครับ มีความลื่นไหลมากครับ ซึ่งแตกต่างกับตัว Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันหนึ่ง มากครับ ตัวนี้เป็น Android สิบห้า ผมไม่ให้ดูว่า เฮ้ย เมนูของการตั้งค่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมหลังจากพีอัปเดตตัวนี้ บอกเลยว่า ยู ไอ รู้สึกว่าในการอ่านฟอนต์มันจะดูน่าใช้งานเพิ่มมากขึ้นผมนะครับผมเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า แล้ว แล้วก็เป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันสอง แล้ว ถือว่าให้มาดีมาก พี่รู้สึกว่าฟอนต์รู้สึกว่าฟอนต์ระยะห่างของตัวการวางช่องไฟรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมผมตัวนี้ มันรู้สึกว่ามันอ่านแล้วมันถนัดสายตามากครับ ซึ่ง Xiaomi ปรับปรุงเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะเลยครับผมตัวนี้นะว่าให้อัปเดตครับ คืออัปเดตแล้วรู้สึกว่าตัวนี้มัน work จริงครับ มันดูน่าใช้งานเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะเลยครับผมตัวนี้แรมผมเพิ่มได้อีกหกกิกครับผม จากเดิมแรมหกกิกก็บวกเพิ่มอีกหกกิกได้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าให้มาสุดจริงครับ หน้าต่างลอยกับฟังก์ชันตัวนี้ก็ยังน่าใช้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าพี่รู้สึกว่าตัวนี้ ยู ไอ มันดูน่าใช้เพิ่มขึ้นมากครับผมตัวนี้ครับผม ซึ่งผมอันนี้คือเมนูผมในการตั้งค่า เห็นว่าขนาดพีเพิ่งเปิดเครื่องใหม่ รู้สึกว่า ยู ไอ มันมีการตอบสนองที่มีความรวดเร็วและทันใจ ลำโพงก็ปรับได้ Equalizer ถึง เก้า รูปแบบเช่นเดิมนะครับนี่ครับ ปรับได้ถึง เก้า รูปแบบนะครับ มาดูว่า เฮ้ย พี่รู้สึกว่าพี่รู้สึกว่าลำโพงตัวนี้เสียงมันจะดีขึ้นกว่าตัวที่เป็น Android สิบสี่ หรือว่า Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันหนึ่ง มาดูว่าเวอร์ชันสอง เสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
Even when you Feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
สำหรับพีนะ เสียงบอกเลยว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ เสียงเบสเสียงกลางมาออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ คืออ่ะ รับรองว่าใครอัปเดตพีอะไรว่าอัปเดตแล้วไม่ผิดหวังครับ แนะนำว่าให้ไปอัปเดตเป็น Xiaomi Hyper เวอร์ชันสอง ในตัวนี้บอกเลยว่าจบครบจริงครับแล้วผมพี่รู้สึกว่าในการ touch ในการดูวิดีโอใน YouTube เนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้มันจะมีการ render ภาพออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ ซึ่งตัวนี้ผมแสดงผลของหน้าจออ่ะมันมีความไหลลื่นและ ยู ไอ ของตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่าง work จริงครับ ดูว่าผมสีสันของหน้าจอมีความสวยงามในการออกแบบจริง ยืนยันเลยว่าใช้งานตัวนี้มาคือ work จริงครับนี่ครับผมแบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถแบ่งได้ซ้ายขวาแล้วก็ทั้งแนวตั้งแนวนอนตัว ยู ไอ ก็สามารถ support ในการใช้งานได้อย่างง่ายดายจริงครับยืนยันเลยว่าตัวนี้คือ work จริงครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัวนี้อัปเดตเสร็จแล้วรู้สึกว่ากล้องของผมตัวนี้มันดู friendly จริงครับนี่ครับผมพี่ผมชอบ ยู ไอ ของการใช้งานตัวนี้มาก รู้สึกว่าตัวนี้มันจะสามารถใช้งานในการแบ่งหน้าจอได้ด้วย ซึ่งพี่ผมทำการถ่ายรูปตัวนี้มา คุณภาพของกล้องนะผมกล้องหลัง แปด ล้าน แล้วก็อัปเดตรู้สึกว่าเวลากดชัตเตอร์ผมตัวนี้มันกดได้ง่าย แล้วพี่ชอบกับฟังก์ชันในการทำตัว Multi Window ถ่ายเสร็จครับ นี่ คือถ่ายเสร็จเราสามารถดูรูปภาพแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้เลยผมของ Gallery ซึ่งอันนี้เป็น ยู ไอ ที่พีชอบใช้งานมาก รู้สึกว่าเป็นการลักไก่ที่โอเคมาก โคตร work อะครับผมปุ๊บแบบนี้ แล้วผมมันจะขึ้นในเมนูของตัวนี้ของเราผมนี่ครับ ขึ้นแล้วนี่ครับ กดปุ๊บมันก็ขึ้นนะครับซึ่งมันดีมากสำหรับฟังก์ชันนี้พีชอบมากในการแบ่งหน้าจอเป็น Multi Window ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่พีผมใช้งานมาถือว่าครบจบ พี่ขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อัปเดตแล้วบอกเลยว่าสุดจริงครับ